สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคารแบบนี้กับนักสืบ F นั่นเองครับผม intro มา เฮ้ยมีน้องๆหลายๆคนถามนะเว้ยว่าทำไมต้องทำแบบท่าสูบนู่นนี่นั่นเหมือนสูบกัญชาเลยนักสืบอ่ะมันก็ต้องแต่งตัวแบบใส่สูทใส่หมวกแล้วก็มีซิก้าสูทอะไรอย่างนี้แต่คือกูไม่มี prop ไงอ่ะทีมงานหา green screen ใส่สูทปุ๊บใส่หมวกปุ๊บคาบซิก้าปุ๊บ อ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมเอากลับเข้าสู่รายการเราดีกว่านะครับผมสำหรับนักสืบเอฟในสัปดาห์นี้นะครับสืบเนื่องต่อจากสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วเลยต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยชอบ EP ที่ผ่านมามากๆเลยซึ่ง EP นั้นนั่นก็คือเกาะพญานาคที่มีขุมทรัพย์อายุราวๆ 60,000 ปีฮะ โอ้ยคุณผู้ชมยอดวิวแม่งเยอะกว่าหลอนสัปดาห์เยอะกว่ากดเยอะกว่าเล่าเรื่องผีอีกผมก็แบบเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะก็เลยแบบว่าลองหาข้อมูลดูว่ามันมีอะไรที่มันคล้ายๆแบบนี้ไหมเผื่อคุณผู้ชมจะชอบกันซึ่งให้ทีมงานหาไปหามาปรากฏว่าไปเจออยู่ไปอีกหนึ่งเกาะเว้ยคุณผู้ชมนี่ย้ำเกาะกันรัวๆซึ่งเกาะนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เกาะพญานาคอาจจะไม่ใช่เกาะที่แบบว่าอายุ 60,000 ปีแต่เกาะนี้ว่ากันว่ามีอายุราวๆไม่ต่ำกว่าหลักพันปีแน่นอนครับซึ่งเกาะนี้เนี่ยอยู่บริเวณใกล้ๆกับประเทศไอซ์แลนด์และก็มีชื่อคล้ายๆกับประเทศหนึ่งทางแอฟริกาด้วยซึ่งเกาะนั้นมีชื่อว่า Hy-Brasil หรือ Hy-Brasil นั่นเองครับผมเขาว่ากันว่าเกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะโบราณที่แบบว่าเคยจมลงสู่ใต้ท้องทะเลและจะโผล่ออกมาในทุกๆ7 ปีเว้ยและเขาว่ากันว่าเกาะนี้เนี่ยมีขุมสมบัติที่ไม่สามารถตีราคาอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งสมบัติทางธรรมชาติสมบัติทางพันธุกรรมของสัตว์ต่างๆที่แบบยังไม่ค้นพบหรือบางทีเขาตีความกันว่าอาจจะเคยมีสิ่งมีชีวิตยุคโบราณหลงเหลืออยู่บนโลกก็ได้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากและตอนที่ผมหาข้อมูลกว่านั้นมันมีอะไรที่น่าสนใจไปอีกนั่นก็คือมีคนคนหนึ่งในอดีตเคยเล่าว่าเขาเคยไปเกาะนี้มาแล้วถึง3ครั้งและเขาได้เจอไดโนเสาร์ที่นั่นด้วยครับ เอาแล้วไงคุณผู้ชมบอกเลยโอ้นี้ต้องน่าสนใจแน่นอนเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้านะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันดีกว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าดูคลิปกันนะครับผมวันนี้ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อให้กำลังใจไอเอฟ Pongpitak คนนี้หน่อยละกันนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันอีกนิดนึงวันนี้ผมมีสิ่งดีๆอยากจะมาแนะนำกันครับซึ่งสิ่งนั้นนั่นก็คือ Olymp Trade นั่นเอง สำหรับ Olymp Trade นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นหนึ่งแอปเทรดที่ผมเนี่ยใช้มาแล้วรู้สึกพึงพอใจมากๆเลยเพราะตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่มาเนี่ยเอฟก็ต้องเริ่มทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นด้วยรวมไปถึงการวางแผนการเงินครั้งใหม่หลังจากที่ผมเนี่ยเคยล้มเหลวกับการเทรดคริปโตเทรดทองหรืออะไรมากมายมาก่อนถามว่าทำไมผมถึงผิดพลาดล่ะเพราะผมเนี่ยไม่ได้ฝึกฝน skill แต่อย่างใดเลยครั้งนี้เนี่ยผมได้กลับมาเทรดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองเทรดอยู่ใน Olymp Trade อยู่ด้วยเพราะยูทูบเบอร์หลายๆท่านเนี่ยที่เขาแบบโปรโมทกันเนี่ยเขาแนะนำมาเพราะเห็นว่าผมมาเทรดอยู่เขาบอกว่า Olymp Trade เนี่ยเขามีคู่มือการสอนด้วย เดี๋ยวไปดูในแอปกันดีกว่าคุณผู้ชมนี่เปิด Olymp Trade ขึ้นมาเลย นี่ครับ Olymp Trade เนี่ยบอกเลยว่ามีทุกอย่างจริงสกุลเงินทองคริปโตเราเลือกได้หมดเลยแต่สำหรับใครนะครับที่เป็นมือใหม่ผมอยากจะแนะนำนี่ครับกดไปที่คำว่าช่วยเหลือครับแล้วก็ไปที่วิธีการเทรดครับนี่คือคู่มือการเทรดที่เขาเนี่ยจะมีสอนสำหรับมือใหม่ให้ได้ศึกษาในแพลตฟอร์มโดยตรงด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าเพียงแค่กดเข้ามาในวิธีการเทรดเนี่ยแล้วก็กดเริ่มฝึกฝนปุ๊บเขาจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนี่เขาก็จะบอกหมดเลยว่ามีอะไรบ้างนู่นนี่มากมายเราก็กดถัดไปตามที่เขาบอกแล้วนี่เขาจะสอนวิธีเลยว่าแผนภูมิแสดงการเปลี่ยนแปลงราคาสินทรัพย์หากบนเส้น อะไรอย่างนี้เราก็กดถัดไปที่เขาสอนเลยนะเชิงทางเทคนิคเกือบ 100% เลยซึ่งในมุมมองผมเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลยซึ่งอันนี้มันคือคู่มือแบบย่อนะและตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกแล้วด้วยว่าเนี่ยให้ใส่จำนวนเงินเท่าไหร่กดที่ปุ่มขึ้นหรือปุ่มลง แล้วก็สามารถดูผลลัพธ์ได้เลยอย่างอันนี้เขาบอกว่า100นี่2นาทีลบเหลือ1นาทีจะขึ้นหรือลงตรงนี้ผมลองกดคำว่าขึ้นละกันนี่แล้วมันก็จะ ไปปุ๊บอันนี้คือสมมุติให้ดูเฉยๆนะ โอ้โห ง่ายดายมากๆเลยนะครับแค่นี้เลยครับคือการใช้คู่มือการเทรดที่ Olymp Trade ที่เขาได้เตรียมให้กับมือใหม่นั่นเองครับบอกเลยว่าดีมากๆเลยและสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยต้องบอกกันเลยนะและผมจะย้ำเสมอว่าควรศึกษาและฝึกฝนก่อนลงทุนไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนผมในอดีตก็เป็นได้แล้วก็ทาง Olymp Trade เนี่ยเขาก็ฝากมาแจกของขวัญในช่วงตรุษจีนนี้ด้วยแหละต้องบอกเลยว่าทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะจะได้สิทธิพิเศษทั้งหมดเลยนั่นก็คือคุณจะได้รับบัญชีที่ได้เงินทดลองถึง 100,000 โอ้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาให้บัญชีเทรด demo เนี่ยแค่10,000เท่านั้นแต่ครั้งนี้เขาให้ทดลองถึง 100,000 ให้เราเนี่ยได้ฝึก manage เงินแล้วก็ทดลองเทรดได้มากขึ้นด้วยต้องบอกเลยว่าใครที่อยากได้รับสิทธิพิเศษเหล่านี้นะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยผมจะทิ้งลิงก์ตัวใหญ่ๆไว้3ลิงก์เลยแบบตัวเดียวกันเผื่อใครมองไม่เห็นสามารถจิ้มปุ๊บแล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษนี้เป็นอย่างแรกมาได้เลยครับแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะนี่คือบัญชี demo นะเทรดได้เราก็ไม่ได้เงินส่วนเทรดเสียเราก็ไม่เสียตังค์อย่างที่ผมย้ำครับต้องฝึกฝนให้ดีและศึกษาข้อมูลให้ลึ ลึกๆก่อนที่จะลงสนามจริงการเทรดสกุลเงินการเทรดทองหรือแม้แต่การเทรดคริปโตเนี่ยมันมีศิลปะของตัวมันเองทุกคนล้วนแล้วแต่มีจังหวะของตัวเองไม่มีใครสามารถสอนให้กันได้เราจะต้องเรียนรู้จากการเจ็บของตัวเองซึ่งการเจ็บครั้งนี้ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเพราะฉะนั้นต้องฝึกเยอะๆก่อนลงสนามจริงเท่านั้นนะครับนี่คือคำเตือนโปรดศึกษาข้อมูลก่อนจะลงทุนนะครับอันนี้ผมเตือนแล้วนะและที่สำคัญไปกว่านั้นคือ Olymp Trade ตอนนี้เนี่ยเขามีโบนัสเงินฝากให้สูงสุดถึง 33% เลยโอ้โหต้องบอกเลยว่าแอปเทรดที่อื่นเนี่ยไม่มีโบนัสสูงขนาดนี้เลยนะไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับใครที่อยากได้โบนัสเงินฝาก 33% และบัญชีทดลองเทรด demo มูลค่า 100,000 ต้องกดลิงก์ด้านล่างนี้และต้องใส่โค้ด FPONG หรือ F พงแบบไม่ต้องเว้นวรรคเมื่อคุณทำตามแบบนี้แล้วคุณจะได้รับสิทธิพิเศษทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเลยครับผมโอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยครับผมและที่เจ๋งที่สุดใน Olymp Trade ตอนนี้เลยเขาบอกว่าคุณจะได้สถานะ Expert โดยสถานะ Expert ที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันคือการเทรดโดยไร้ความเสี่ยงจำนวนหนึ่งซึ่งถือว่าพิเศษมากๆเลยก็ว่าได้มีสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายเช่นเครื่องมือในการเทรดเพิ่มขึ้นบทวิเคราะห์เจาะลึกจากผู้เชี่ยวชาญและฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายที่ช่วยให้คุณเทรดง่ายขึ้นนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยผมกลับมาเทรดแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เทรดเงินจริงนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากมาฝึกกับผมก็อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้โหลดแอป Olymp Trade พร้อมกับใส่โค้ด FPONG เข้าไปเราก็จะมาฝึกเทรดและเป็นนักลงทุนนักการเงินในรูปแบบใหม่กันนะครับผมยังไงก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยและกันสำหรับ Olymp Trade อย่าลืมนะครับโปรดศึกษาข้อมูลให้ลึกซึ้งก่อนที่จะลงทุนมิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินไปโดยใช่เหตุแบบผมก็ได้อย่าลืมผมย้ำเสมอนะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนลงทุนนะครับโอเคแนะนำสิ่งดีๆกันไปที่เรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูคลิปกันดีกว่าครับผมพร้อมมาแล้วไปดูกันเลย let's go โอเคสำหรับเรื่องของเกาะ Hy-Brasil เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเพราะจะบอกว่าไอ้พวกเกาะในตำนานหรือว่าเกาะที่ยังไม่มีการค้นพบเนี่ยถ้าเราพูดถึงในปัจจุบันที่มันมีเนื้อเรื่องจริงๆนะมันก็จะมีเกาะเซนติเนลเหนือที่มันมีชนเผ่าโบราณอยู่หรือว่าเกาะในตำนานเกาะทองคำเอลโดราโดเกาะใต้น้ำลึกแอตแลนติสอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยผมไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันมีเกาะที่ชื่อว่า Hy-Brasil อยู่ด้วยจนได้มีน้องคนนึงเนี่ยเขาส่งแบบลิงก์ลิงก์หนึ่งมาซึ่งลิงก์เนี้ยก็คือจากเว็บแคทดัมนั่นแหละโดยลิงก์นี้เขาได้เขียนหัวข้อว่าเปิดตำนานเกาะ Hy-Brasil สถานที่ในเรื่องเล่านักเดินเรือที่ว่ากันว่าเป็นดินแดนที่ซ่อนความมหัศจรรย์ไว้ครับโอ้โหน่าสนใจคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าข้อมูลจะเป็นยังไงอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่รู้เลยนะไม่มีความรู้เป็นศูนย์เลยจริงๆเดี๋ยวมาดูข้อมูลที่เขาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าครับผมเขาบอกว่าเกาะ Hy-Brasil นี้นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าบราซิลเนี่ยนั้นเชื่อกันว่าอยู่ทางตะวันตกของไอซ์แลนด์อ๋อไม่ได้อยู่ในบริเวณแถบแอฟริกาหรือบราซิลอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่มันชื่อว่าเกาะบราซิลเฉยๆอ๋ออันนี้ผมเข้าใจผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับผมและข้อมูลเนี่ยเขาบอกอีกว่า ชื่อนี้เนี่ยได้ชื่อมาจากสีย้อมสีแดงสดที่ว่ากันว่าหาได้จากเกาะนี้เท่านั้น หรือไม่ก็ชื่อเกาะนี้เนี่ยมาจากคำว่า brave ในภาษาไอริชที่แปลว่าโชคดีนั่นเองครับเขาบอกว่าเกาะนี้เนี่ยว่ากันว่าโผล่มาในแผนที่ครั้งแรกของโลกในช่วงยุคตอนกลางแถวๆประมาณปี 1325 และก็เป็นที่มาของตำนานนักเดินเรือที่มากมายหลายคนในยุคนั้น ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยเชื่อกันว่านี่เป็นเกาะของเหล่าผู้ที่มีอารยธรรมนำสมัยมากที่สุดในยุคนั้น และร่ำรวยที่สุดในโลกด้วย ตามปกติแล้วเกาะเนี่ยจะถูกบดบังด้วยสายตาของมนุษย์ของเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากการจมทะเล หรือมีหมอกหนาปกคลุมตลอดเวลา และจะแสดงตัวออกมาเพียงแค่ 7 ปีต่อหนึ่งครั้งเท่านั้น แต่หากใครเนี่ยได้ตามไปและสามารถขึ้นไปบนเกาะนั้นได้ พวกเขาเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับความร่ำรวย หรือเรื่องเล่าของดินแดนมหัศจรรย์นั้นเลยหุยอันนี้ผมแอบคิดนะ ไอเกาะบราซิลที่บอกเนี่ยแอบมีความคล้ายๆกับเกาะท้องฟ้าของวันพีซเหมือนกันนะเนี่ยมาดูข้อมูลกันต่อนะครับ ขออนุญาตที่นอกเรื่องนิดนึงนะ เขาบอกว่าคนที่มีโอกาสเห็นเกาะนี้ที่ว่าบ่อยที่สุดเนี่ยคือนักเขียนที่มีชื่อว่า TJ Westropp ครับเขาบอกว่าคนคนนี้ผู้ซึ่งอ้างตัวเองว่าเห็นเกาะนี้มาแล้วถึง 3 ครั้ง แถมในครั้งที่ 3 เนี่ยอยู่ในปี 1872 ด้วย และเขายังพาพ่อแม่และเพื่อนๆอีกหลายคนไปพบเกาะนี้อีกด้วยครับ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเล่าก็ตาม แต่ก็ทำให้ใครหลายคนเนี่ยทึ่งไปตามๆมาเลยครับ และแน่นอนว่าตั้งแต่ในอดีตมีคนจำนวนมากมายพยายามจะค้นหาเกาะนี้ แม้กระทั่งในปัจจุบันก็ยังมีนักธรณีวิทยาและนักโบราณคดีหลายๆคนที่พยายามจะหาคำอธิบายว่าจริง ๆ แล้วเกาะเกาะนี้มันมีตัวตนอยู่จริง ๆ หรือไม่ สถานที่ซึ่งน่าสนใจที่สุดที่อาจจะเคยเป็นที่ตั้งของเกาะ Hy-Brasil เนี่ยอาจจะอยู่ในแหล่งน้ำตื้นกลางทะเลตะวันตกเฉียงเหนือของไอซ์แลนด์ใกล้ๆพื้นที่ที่เรียกว่าพอคูพายแบงค์หรือไม่ก็เกาะสกายไลน์ของประเทศอังกฤษ ซึ่งมีหลักฐานทางภูมิศาสตร์ว่าแต่ก่อนเคยมีพื้นที่มากกว่านี้นั่นเองครับ และเขาบอกว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วเกาะ Hy-Brasil ก็ยังเป็นเกาะในตำนานที่มีเรื่องเล่าน่าสนใจมากมายอยู่ดี และเกาะนี้ยังคงต้องไปสืบหาความจริงอีกมากมายนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเกาะ Hy-Brasil ที่ทางแคทดัมเนี่ยเขาได้รวบรวมมานั่นเอง โดยตรงนี้เนี่ยส่วนตัวผมในมุมมองนะผมคิดว่าไอ้เกาะ Hy-Brasil เนี่ยอาจจะมีอยู่จริงบนโลกก็ได้ มันมีร่องรอยอารยธรรม และมันมีเรื่องของคำบอกเล่ารวมถึงประวัตินักเดินเรือและอะไรหลายๆอย่างอีกมากมาย เปลือกโลกมันเคลื่อน พื้นที่มันเปลี่ยนน้ำทะเลมันสูงขึ้น มีส่วนที่จมส่วนที่ขึ้นมาแทนก็ต้องมีเช่นกัน เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเกาะบราซิลหรือเกาะเบรซิลเนี่ยก็อาจจะคล้ายกับแอตแลนติสที่จมอยู่ใต้ท้องทะเลก็เป็นได้ครับ ซึ่งถามว่ามีความร่ำรวยแบบจริงหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ไปเจอข้อมูลบันทึกของนายทีเจวอสท็อปที่เขาอ้างว่าเห็นเกาะนี้มาแล้วถึง 3 ครั้งด้วย โดยนายทีเจวอสท็อปเนี่ยเขาได้เขียนบรรยายไว้ว่าเกาะเบซิลที่เขาค้นพบครั้งแรกเนี่ยเขาค้นพบโดยบังเอิญ และเขาเนี่ยก็ได้ไปขึ้นเกาะนั้นโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ แล้วสิ่งที่เขาค้นพบก็คือเกาะแห่งนี้เนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่เหลือเชื่อ มากๆถ้าเป็นไปไม่ได้เลยว่าความอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้มันจะยังมีหลงเหลือแบบ full option อยู่บนโลกนี้ได้คือโดยปกติเนี่ยเราต้องอธิบายก่อนว่าบนเกาะที่ไม่ใช่แบบว่าเป็นพื้นที่บนดินโลกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบว่าพื้นที่ที่มนุษย์อยู่น้อยเพราะฉะนั้นธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะสามารถครอบคลุมเกาะแล้วก็อยู่แล้วก็แบบอุดมสมบูรณ์ได้มากกว่าจุดที่มนุษย์เราอยู่แต่ทีเนี้ยไอ้เกาะเบซิลเนี่ยมันแบบ epic ไปกว่านั้นอีกคือว่าเกาะเซนติเนลเหนือว่าแบบว่ามีพืชพันธุ์ที่เราไม่เคยพบเจอหรืออาจจะมีสัตว์โบราณอยู่แล้วแต่เกาะเบซิลเนี่ยคือไม่มีมนุษย์อยู่เลยแล้วแบบมันมีพืชพันธุ์ต่างๆที่เขาไม่เคยเห็นเยอะแยะมากมายเลยด้วยซึ่งพอเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจแบบ mark จุดไว้เขียนแผนที่นู่นนี่นั่นและเขาก็ได้กลับไปที่บ้านของเขาหลังจากนั้นเขาก็กลับมาพาคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆเนี่ยไปอีกครั้งหนึ่งแต่ในรอบแรกที่เขาพามาเนี่ยเขากลับไม่พบพื้นที่นั้นครับซึ่งก็คว้าน้ำเหลวอยู่หลายครั้งเหมือนกันแต่ด้วยความพยายามของนายทีเจวอสทรอปครับเขาบอกว่าจนสุดท้ายแล้วจนรอดได้เนี่ยเขาก็เจอเกาะนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็เป็นไปตามที่ตำนานที่บอกว่าเกาะนี้จะโผล่มาทุกๆ7 ปีซึ่งเขาใช้เวลานานมากแล้วกว่าเขาจะค้นพบเกาะนี้อีกครั้งเนี่ยแต่เขาก็ยังสามารถไปเกาะนี้ได้ครั้งหนึ่งและทุกอย่างมันก็ดูเหมือนเดิมแบบปกติเลยแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาได้มีโอกาสขึ้นไปสำรวจกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆเขาอีกหลายคนเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งพืชพันธุ์ต่างๆบนเกาะเนี่ยหรือว่าผลไม้ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับหลุดออกไปในโลกนิยายเลยก็ว่าได้ซึ่งในตอนแรกเขาคิดว่านี่อาจจะเป็นเกาะมนุษย์ต่างดาวก็ได้แต่ในใจลึกๆถ้าเขามองตามหลักวิทยาศาสตร์จริงๆมันอาจจะเป็นเกาะในยุคโบราณที่เราเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอพืชพันธุ์เหล่านี้ก็เป็นได้ฮะเพราะมันจะมีใบไม้หรือต้นไม้ต่างๆที่มันมีความคล้ายกับยุคปัจจุบันอยู่แต่ด้วยขนาดที่มันใหญ่แบบใหญ่เบ้อเร่อเท่อใหญ่กว่ายุคปัจจุบันอ่ะมันเลยทำให้เขาคิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่น่าใช่ในยุคปัจจุบันแน่นอนอ่ะแล้วทีนี้เขาก็ได้ไปเจอกับสัตว์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นปลาหรือจะเป็นนกหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งสปีชีส์ต่างๆเนี่ยมันก็มีบันทึกอยู่บนโลกเกือบทุกชนิดแต่มันก็มีบางสปีชีส์ที่เขาไม่เคยเจอเขาบรรยายไว้ว่าเขาเคยเจอนกที่แปลกประหลาดที่สุดในเกาะเนี่ยเป็นนกปากจะงอยเกี่ยวลงแล้วมีขนถึง7สีแล้วเป็นนกที่มีขนาดตัวเล็กด้วยซึ่งถ้าเกิดมองภาพไม่ออกเนี่ยลองนึกถึง Angry Bird ไอ้บูมแมลงอ่ะแล้วทีนี้ก็แบบเป็นขนนก7สีเลยนะแล้วก็ลักษณะเหมือนเหยี่ยวตัวเล็กๆอ่ะไม่เคยเจอนะเท่าที่ผมดูมาอันนี้เขาบอกว่านี่คือนกที่เขารู้สึกว่าแปลกที่สุดแล้วก็ปลาบางชนิดเนี่ยไม่มีลูกตาแต่มีปากแล้วก็มีครีบที่แปลกประหลาดมากอยู่ด้วยเขาก็ไม่สามารถอธิบายได้จริงๆว่าสัตว์เหล่านี้มันคืออะไรกันแน่อย่างที่เขาบอกครับมันเหมือนเกาะนี้เป็นเกาะแฟนตาซีเลยและที่สำคัญกว่านั้นคือเขาเจอแร่ทองคำจำนวนมหาศาลอยู่บนเกาะบราซิลนี้เยอะแยะมากมายเลยด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าทึ่งมากและเขาเนี่ยก็ได้ทำการเก็บทองเหล่านั้นกลับไปที่บ้านพร้อมกับความร่ำรวยเยอะแยะมากมายและยังไม่พอเท่านั้นเพราะเขาไม่ได้เจอแค่ทองแต่เขากลับเจอเพชรเยอะแยะมากมายอีกด้วยครับต้องบอกเลยว่าเกาะเกาะนี้เหมือนกับเกาะที่ไม่เคยมีใครอยู่มาก่อนแล้วก็เหมือนกับเกาะที่มีการค้นพบครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งแต่หนึ่งอย่างที่รู้แน่ๆเลยคือถ้าสืบประวัติของนายทีเจวัสทอปเนี่ยคือคนคนนี้มีฐานะร่ำรวยแบบก้าวกระโดดอย่างน่าทึ่งแบบ งงๆเลย ซึ่งเขาอ้างว่าเขาได้ไปเจอเกาะนี้เขาเลยร่ำรวยนั่นเองครับน่าสนใจว่ะคุณผู้ชม ผมแอบมีความคิดนะว่าไอ้เกาะเนี้ยมันอาจจะเป็นเกาะที่คล้ายๆกับเกาะท้องฟ้าของในวันพีซอยู่นะ อันนี้คือไม่ได้เพ้อไม่ได้แบบละเมอเพ้อพบหรืออะไรเลยนะ แต่ผมแค่รู้สึกว่าอย่างที่ว่าครับเกาะบางเกาะเนี่ยมันอาจจะโผล่ขึ้นมาด้วยเปลือกโลกด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์กรรมวิธีธรรมชาติที่มันควรจะเป็น แต่พอมันเกิดขึ้นมาแล้วอะเกาะเหล่านี้มันไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือมนุษย์แบบมันอยู่ไม่ได้อะมันอาจจะอุดมสมบูรณ์กว่าก็ได้ เพราะอย่างที่ว่าครับมนุษย์เราเมื่อไปอยู่ที่ไหนมันก็มีแต่ทำลาย จะทำลายธรรมชาติจะทำลายพื้นที่อยู่หรืออะไรก็แต่ มันก็คือการทำลายหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเกาะไหนที่ไม่มีมนุษย์อยู่ผมคิดว่าอารยธรรมหรือธรรมชาติหรือสัตว์ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงมันก็ต้องเจริญงอกงามมากกว่าจุดที่มนุษย์อยู่แน่นอน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่เขาบอกว่าอันนี้คือเกาะที่จะโผล่มาทุกๆ7 ปี เพราะฉะนั้นอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโลกเรามีอีกหลายอย่างที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ และยิ่งอยู่ในทะเลอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ แต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าเกาะ Hy-Brasil เนี่ยเป็นเกาะที่มีอยู่จริงบนโลกหรือเปล่า และคิดว่ามันเป็นเกาะที่มีสิ่งมีชีวิตหรือพืชพันธุ์ต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบโบราณโบราณหรือแบบเราไม่เคยค้นพบมาก่อนอยู่ในนั้น คุณผู้ชมคิดแบบนี้หรือไม่ แต่ละคนคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันนะครับผมอยากรู้ความเห็นของแต่ละคนจริงๆแต่โดยส่วนตัวผมคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าผมเพ้อก็ได้ แต่ผมนึกถึงแนวคิดของวันพีซทั้งเรื่องของเกาะมังกรที่โผล่ออกมาทุกๆ 100 ปี แต่นี่มันโผล่มาทุกๆ 7 ปี กับเรื่องของคนที่ไปเอาเงินไปเอาเพชรมาแล้วก็ร่ำรวยอย่างคุณ TJ Watchop นะครับแล้วก็กลับมาได้ อันนี้ก็จะคล้ายกับเกาะท้องฟ้าที่มันเคยอยู่บนดินเช่นกันนะเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมมาหน่อยละกันนะ แล้ววันนี้ถ้าเกิดคำพูดจาไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟวีดาต้องกราบขอประทานอภัยไว้ด้วย ถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อพักคลิปแบบของเราด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับทิ้งท้ายกันก่อนหน้านี้ ตัวช่วยที่ช่วยท่านได้ Olymp Trade แอปเทรดที่สามารถช่วยคุณได้เพราะมีบัญชีทดลองใช้เนี่ยให้สูงสุดถึง 100,000 พร้อมกับเงินฝากโบนัสที่สูงมากๆถึง 33% สำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ อย่าลืมนะครับเข้าไปกรอกโค้ด FPONG หรือว่า F พงแล้วท่านเนี่ยก็จะได้รับสิทธิพิเศษเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ยังไงก็ใครที่อยากจะลงทุนแล้วก็แบบฝึกซ้อมสามารถเข้าไปที่ Olymp Trade ได้นะครับ เอาเป็นว่าในวันนี้ผมก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันในสัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ปุ๊บ